ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงทองคำบริสุทธิ์ หนึ่งในล้านจะเจอ อำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ครับทองคำโอ้โห ยิ่งใหญ่ นะครับผมทองคำเอาไว้สร้างพระพุทธรูปนะครับ เอาไปสร้างภูตผีปีศาจไม่ได้ หมอซันกำลังจะเปรียบกับอะไรครับ เปรียบกับดวงของท่านเปรียบเสมือนบุญกุศลวาสนา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินต่อให้ท่านตกเข้าไปอยู่ในตม ไปจมนะครับจมอยู่ในตมเขาเรียกว่าอยู่ในสลัมอยู่ในสถานที่อับโคจรอยู่ในที่ที่ยากจน อยู่ในที่ที่ลำบากภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายล้อมรอบยังไงมันก็คือทอง นะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั่นแหละ ที่จะหล่อหลอมทองนั้นเป็นยังไง นะครับทอง 70% โดนหล่อหลอมด้วยสิ่งไม่ดีแล้วนะครับผมอย่างเช่นอะไรครับ ข้อ1ศีล5นะครับ ข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์2ไม่ลักทรัพย์3ไม่มีกิ๊ก4ไม่พูดปด5ไม่ดื่มเหล้า นะครับท่านผิดข้อไหนบ้างครับผิดข้อหนึ่งก็โดนไปแล้ว 20% นะครับข้อ1ฆ่าสัตว์ฆ่าเรียบเลย นะครับหมูหมึกกุ้งนะครับผมปลาปูหอยฆ่าหมด ข้อ1ฆ่าสัตว์ไปแล้ว 20% แล้วนะ ครับข้อ2ลักทรัพย์โอ้โห ครับขโมยของครับผมนิดหน่อยหยิบมา อันนี้ไม่ใช่ของเพื่อนยืมมาหน่อยยืมมาชั่วคราว ไม่ได้บอกเจ้าของ 40% แล้ว ข้อ3มีกิ๊กจบเลย 60% ทองนี้เหลือแค่ 40% หมดแล้วไม่เหลือคุณค่าของทองแล้วท่านอยากได้ไหม 40% ทองเอาไปขายได้ไหม นะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาเปรียบถึงบุญกุศลวาสนาของท่านทองบริสุทธิ์ท่านยังเป็นทองบริสุทธิ์ ดวงชะราศีกรกฎเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาจากฟ้า หนึ่งในล้านจะเจอนะครับแต่ท่านต้องบริสุทธิ์อ่ะ บริสุทธิ์ได้หรือไม่ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าท่านทำให้ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้วัดกันที่เงินนะ ท่านอย่ามาวัดกันที่เงินนะคุณงามความดีวัดกันไม่ได้นะที่เงิน ถ้าท่านมาวัดกันที่เงินอย่างนี้คนรวยเป็นผู้มีบุญทั้งนั้นนะครับผมครับคนที่ไม่มีเงินทรัพย์สินเงินทองแต่จิตใจบริสุทธิ์ นะผมอยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้าราศีกรกฎ หนึ่งในล้านได้จะเจอเพราะว่าอำนาจบุญบารมีวาสนาจะมาส่งผลหนุนนำเมื่อถึงเวลา ครูบาอาจารย์นั่นกล่าวว่าถึงเมื่อถึงเวลา เทวดาก็ฉุดเองไม่อยู่ คนมันจะรวยคนมันจะปัง คนมันจะประสบความสำเร็จ นะผม คนจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมาแน่นอนชาวราศีกรกฎจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นครับ ทองบริสุทธิ์รักษามันเอาไว้ให้ดีนะครับ นะครับหล่อหลอมมันให้ดี 100% ดีที่สุด นะครับอยู่ในศีลห้า นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีกร แคนเซอร์ ประจำเดือน ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่เกื้อหนุนส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ด้านการงาน ในเดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีกรกฎถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น ผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น โครงการที่คุณริเริ่มหรือมีส่วนร่วมจะประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจแม้จะมีอุปสรรคบ้าง ในช่วงต้นเดือนแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความรอบคอบที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีกรกฎ จะช่วยให้สามารถก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ ที่น่าสนใจการเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาเสริมดวงธรรมให้มีเสน่ห์ในการติดต่อสื่อสารและสร้างความประทับใจให้กับคู่เจรจาได้เป็นอย่างดี ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเป็นพิเศษ แม้จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนจะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอาจเป็นในรูปแบบของโบนัสผลตอบแทน จากการลงทุนหรือรายได้พิเศษ ที่ไม่ได้คาดหวังไว้การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบในช่วงนี้จะช่วยให้สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้ ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่น่าจับตามองเป็นพิเศษยอดขายมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพหรือผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของลูกค้าการทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาช่องทางการขายใหม่ๆ หรือปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดให้ทันสมัยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าประจำจะช่วยสร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงในระยะยาวนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำธุรกิจ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต อาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือเพื่อการพักผ่อน การเดินทางนี้อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจทั้งในแง่ของการงานและความสัมพันธ์ ในด้านความสัมพันธ์จะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนและช่วยเหลือในเรื่องสำคัญ การเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือผู้มีประสบการณ์จะเป็นประโยชน์อย่างมาก นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้เริ่มต้นโครงการใหม่ที่ท้าทายความสามารถ คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุน 2. เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนระยะยาวและการพัฒนาตนเอง 3. ควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เนื่องจากอาจมีความเครียดสะสมจากการทำงานหนัก 4. การสร้างสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในระยะยาว สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสของชาวราศีกรกฎแม้จะมีความท้าทายบ้าง แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวและความอดทน ที่เป็นคุณสมบัติเด่น จะช่วยให้สามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ และประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจการรักษาสมดุลในชีวิต และการวางแผนอย่างรอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เดือนนี้ถือเป็นจังหวะที่เหมาะสมแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและวางแผนอย่างรัดกุมก่อนตัดสินใจการเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น และการรักษาความยืดหยุ่น ในการทำงานจะช่วยให้สามารถปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดวงชะตาราศีกรประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับชาวราศีกรกฎดวงดาวบ่งชี้ถึงพลังงานเชิงบวกที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคู่รัก สำหรับชาวกรกฎที่มีคู่เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเติบโตคู่ของคุณจะแสดงความรัก และความห่วงใยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนบางคู่อาจได้วางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านการแต่งงาน หรือการมีบุตร ความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นคือการสื่อสารที่อาจมีความเข้าใจผิดบ้าง ในช่วงกลางเดือน แต่ด้วยความจริงใจ และความเข้าใจทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีสิ่งสำคัญคือการรับฟังกันและกัน และให้เวลากับคนรักมากขึ้น ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมร่วมกันการวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆ หรือการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกรกฎที่โสดดวงความรักเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นมาก คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในที่ทำงานโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่เอื้อต่อเรื่องความรัก มีโอกาสสูงที่คุณจะได้พบกับคนที่ถูกใจในงานสังคม หรือการรวมตัวของเพื่อนฝูงอย่าลังเลที่จะเปิดใจให้กับความรักแต่ขณะเดียวกันก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาดวงชี้ว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจเป็นคนที่มีความคิดและรสนิยมคล้ายคุณ สำหรับคนที่กำลังคุยกับใครอยู่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่ควรค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไป เพราะการให้เวลากับการทำความรู้จักกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคงในระยะยาว คำแนะนำพิเศษ ใส่ใจกับการแต่งกายและบุคลิกภาพมากขึ้น เพราะจะมีโอกาสพบเจอคนสำคัญโดยไม่คาดคิด หมั่นออกงานสังคมหรือทำกิจกรรมที่สนใจเพราะโอกาสดีๆมักเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิด สำหรับคู่รักควรหาเวลาพูดคุยเรื่องความรู้สึกและความต้องการของกันและกันอย่างเปิดใจ ระวังเรื่องความหึงหวงที่อาจเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนพยายามใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสทางความรักสำหรับชาวราศีกรกฎไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการเปิดใจ และการสื่อสารอย่างจริงใจ จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ